ไปติดตามเรื่องราวในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีครับคุณผู้ชมอย่างที่คุณมินเนี่ยได้บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าปัญหาของอีกัวน่ากำลังเข้ามาเขาเรียกว่าทำลายความสงบสุขกับคนในพื้นที่ด้วยนะครับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับมีคำสั่งห้ามนำเข้าอีกัวน่าทุกชนิดหลังจากสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในจังหวัดลพบุรีครับ
ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้นะครับเราได้เสนอข่าวว่าประชาชนในจังหวัดลพบุรีเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากอีกัวน่าไปกัดกินพืชผลทางการเกษตรนะครับล่าสุดนายอรรถพลเจริญชันษาครับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมีการออกประกาศนะครับกับเรื่องกำหนดชนิดสัตว์ป่าที่ไม่พิจารณาอนุญาตให้นำเข้าเนื่องจากสถานการณ์ครับเกี่ยวกับการพบอีกัวน่าจำนวนมากอาศัยอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติบริเวณจังหวัดลพบุรีโดยกัดกินพืชผลทางการเกษตรของประชาชนแล้วก็มีจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับทำให้เกิดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศจนสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ซึ่งอีกัวน่าที่พบบริเวณดังกล่าวครับเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่ไม่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยขณะนี้ยังไม่ปรากฏสาเหตุที่แน่ชัดของการพบชนิดพันธุ์ดังกล่าวในธรรมชาตินะครับ
ดังนั้นครับจึงอาศัยอำนาจตามมาตรา 23 และมาตรา 116 แห่งพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 ประกอบกับประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องกำหนดให้สัตว์ป่าบางชนิดเป็นสัตว์ป่าควบคุมพุทธศักราช 2565 ซึ่งออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 ไม่พิจารณาอนุญาตให้นำสัตว์ป่าตามประกาศดังกล่าวเพื่อควบคุมปริมาณภายในประเทศจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงคือกลุ่มที่ 1 สัตว์ป่าที่ได้รับความคุ้มครองตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์วงอีกัวน่าลำดับที่ 690 อีกัวน่าทุกชนิดในสกุลอีกัวน่า